มื้อนี้พาลาบเนื้อได้จ้ะแต่ว่าหั้งให้แม่ย่าลาบให้กิน <laughs> ลาบกินเองบ่เป็นจ้ะเป็นอยู่แต่หั้งฝนว่าฝนลาบบ่ค่อยแซ่บเมื่อกี้แม่ใส่เลือดกับใส่เกลือจ้ะแล้วก็ข้าวคั่ว ตามด้วยผงนัว
ไปก่อน
ผงนัวจะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
มันสิบ่แซ่บ อืม พริกผงเอาดิ
นี่เลยจ้ะ พริกพริกป่น ตามด้วยต้นหอม ฝนก็ใส่คือเพิ่นอยู่ล่ะจ้ะแต่ว่าฝนหั้งฝนว่าฝนเฮ็ดบ่แซ่บคือเพิ่นเฮ็ดหรือฝนใส่ผงนัวน้อย ตามด้วยมะนาว
อืม บ่พอ เนื้อหลาย
แดง
อืม
แดงเป็นตาแซ่บ <laughs> แดงเป็นตาแซ่บแต่ว่าหั้งบ่กินบ่กินดิบ ลงไป
คนสิชิมจั่งใดนี่
ฝนให้แม่ชิมก็พอแล้วจ้ะฝนกินสุกเทื่อเดียว
แต่ บีใส่น้ำก่อน
อ้ายกินบ่ปี ผมอำลำแล้วจ้ะบัดนี้
แต่ว่าทางอัน อันนี้แม่ว่ามันพอแล้ว
<laughs>
ใส่ข้าวคั่วแม่ใส่อีกก่อนมันหอม
เชฟฝนปรุงไปซิมไปเลยจ้ะมันจั่งสิถูกปาก สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วนะจ๊ะฝนมาตามคำขอจ้ะเพิ่นขอมาเป็นลาบนะจ๊ะฝนก็เลยจัดเป็นอ่าลาบคั่วสุกนะจ๊ะเป็นลาบอ่าลาบเลือดคั่วสุกเป็นลาบเนื้อเนาะแล้วก็มีอ่าแกงอ่อมเนื้อแถมมาจ้ะฝนอ่อมแบบเปื่อยๆเลยฝนเอาอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเป็นเนื้อเศษนะจ๊ะเนื้อเศษ เอาไป ตุ๋นให้เปื่อยๆก่อนจ้ะแล้วจั่งเอาเอามาหั่นอ่อมอีกทีนึงเนาะแล้วซั้นฝนสิยำบ่ได้จ้ะเฒ่าแล้ว <laughs> แล้วมันก็มีข้าวเหนียวนะจ๊ะข้าวเหนียวนึ่งใหม่ นึ่งร้อนๆเลยจ้ะ ถ้าเห็นควันนะ จะเห็นควันกับฝนไหม บ่เห็นก็ขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> กล้องฝนบ่ค่อยแจ่มปานใดแล้วก็มีน้ำเปล่าจ้ะมันได้แค่น้ำเปล่าเท่านั้นเลย กับผัก ผักกินกับเยอะแยะจ้ะ มีทั้งสวนครัวมีทั้งซื้อมาเลยฝนขออนุญาตโจกเข้าแล้วจ้ะ กินข้าวน้ำฝน <laughs> มาได้จ้ะ พ่อกับแม่นะจ๊ะ พี่ชายสองคนนะจ๊ะ แล้วก็ป้า ป้าไก่ป้าใหญ่ แล้วก็เอื้อยๆทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ทุกคนเลย ฝนขอ เพิ่นขอลาแต่ว่าขอซิมอ้อมกันนะจ๊ะ ซิมแล้วล่ะ <laughs> อยากสด หายังห่อนอยู่ <laughs> ลืมเป่า อืมเปื่อยค่ะจ้ะ อีกจะคำก่อน บ่ได้เป่า อืม ลาบจ้ะอันนี้แม่ย่าลาบให้ <laughs> ฝนลาบเองบ่เป็น ว่ามันบ่เป็นฝนลาบเองก็ลาบเป็นแต่ว่าฝนคิดว่าฝนลาบบ่แซ่บ อืม เลยขอให้ ขอให้ย่าลาบให้ บ่เผ็ดจ้ะบ่เผ็ดเนาะก็มีบ่เผ็ดหน่อยเนาะ คุยคำได้ไง อาปากเลยฝนป้อน <laughs> อืม อืม โอเค พริกอ่อนว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดเลยจ้ะ อันนี้เป็นผักอ่าผักกาดห่อนะจ๊ะ ผักกาดขาว แตงกวาฝนหั่นแบนๆทั้งสิ้นนะจ๊ะเวลาตัก มันจึงตักได้ ตักได้คำใหญ่พร้อม <laughs> โหระพาเข้ากันคักจ้ะ ต้องเอิ้นว่าตุ๋นอ่อมเนื้อนะจ๊ะ มันเปื่อย อืม ห่อนกับเป่า บ่ห่อนคักนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะผู้ใดขอเมนูลาบฝนมา เพิ่นเพิ่นทวงให้แต่ว่าขอนานแล้ว <laughs> วันนี้พากินจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะผู้ใดบ่กินเนื้อเนาะ ห่อ ภูคาวนะจ๊ะนั่นบ่หรือพูน <laughs> แต่ว่าลายเขียนมันเขียนถูกอยู่ พอพานลอลิงสระอูเนาะภูคาวนะจ๊ะนะนั่นบ่ ฝนเอิ้นแต่ฝนออกเสียงผิดตลอด อืม มันเข้ากันกับลาบ มันสิเปรี้ยวๆมันๆจ้ะ แต่กินมันสิ สมซื่อ ข้าวจักหน่อย นั่นเป็นข้าวแบบพืชเลยจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นเอิ้นขาวทอง แกงอ่อมกำลังอุ่นๆจ้ะกำลังแซ่บ คันเย็นมันสิบ่แซ่บฟ้าวซดกัน มาจ้ะ เอิ้นอีกแล้ว มันแซ่บ ปานนั้นบ่กินเนื้อเนาะฝนจื้อบ่ได้ ปานนั้นมักแซวเอิ้นดุๆกัน <laughs> พี่อาชีกับพี่รัฐก็มักแซวกันแล้วนะ แซวได้ตลอด แซ่บจ้ะ ติดนิ้วเต็มเลยนะข้าวเหนียวก็ติดมือ ฝนก็ไม่ได้ไปเล่นกีตมนะ เมื่อเช้านี้ฝนขี่รถไป ซื้อเนื้อนะจ๊ะ เห็นบรรยากาศข้างทาง ว่าเราอยากปั่นจักรยานไปเล่นแต่ว่าหางย่าน ถ้าเป็นบ้านฝนฝนปั่นอยู่จ้ะอยู่ลพบุรีนะ นี่ปั่นไปเล่นอยู่แต่ว่านี่อยู่นี่ฝนบ่ฮู้จักไผ อยู่บ้านฝนฮู้จักคนนะแต่ฝนก็สิแบบฮู้ว่า ควรหลีกจากไผแล้วก็ควรไปหาผู้ใดจังซี้ อยู่นี่บ่ฮู้เลยจ้ะ หลีกเบิด <laughs> ยิ้มซื่อๆ มันเข้ากันจ้ะ แกงอ่อมถ้ามันเย็นมันบ่แซ่บแต่ต้องฟ้าวซดก่อน อืม กินข้าวอยู่กับเบิ่งท้องฟ้าได้จ้ะ <laughs> ฝนเป็นคนมักเบิ่ง ท้องฟ้าจะมักเบิ่งดาว ขึ้นฮอดน้ำเมืองก่อน ผักแพรว เอาเลยจ้ะ ลาบไม่ง่ายลาบมากิน แซ่บอยู่แต่ขมหน่อยนึง <laughs> แม่เป็นไส้ดี อืม ข้าวเบิดเครื่องกล่องจ้ะ กินตอนนี้อิ่มฮอตแรงกัด <laughs> วันนี้ได้แค่น้ำเปล่าจ้ะ กินทั้งข้าวเหนียวทั้งเนื้อ ก็เลยบ่เอาน้ำหวานมาจ้ะ <laughs> พักสักวันหนึ่ง ฝนไปก่อนนะจ๊ะ ฝนอิ่มแล้วข้าวเหนียวฝนเบิดครึ่งครึ่งกระติบ มันจุกอ่ะง่ายย้อนย้อนข้าวเหนียว ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่ขอเมนูนี้มานะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ฝน ขอบคุณที่กดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนตลอดเลย ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพร้อมจ้ะ ฝนไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวฝนมาทำใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ